สุริยา เมลาลับโสดจากคณานับ ไม่นานที่ณริมฝั่ง มหานาเทียนเชิญฤาษี เสด็จมาพอโปรดนารอและพอเป็นยอดกันไตรและพออยู่แห่งใด ว่าโปชา โลกอัลเชิญปูนารายบูชากัลยโกฏพอจาพระพจน์ละมุนีโป อารา ดาบท บำเพ็ญพจน์ เรื่องราศีโปชีวก ว่าเชิญเทียละในละวันนี้ โลกบูชาพอปูนา วัวครึ่ง ครึ่งนะครึ่งนะครึ่งนะครึ่งเด็กครึ่งนะครึ่งนะครึ่งนะครึ่งเด็ก ปูนาวัวพระฤาษี พระมุนี ลูกวอนหามาเถิดว่าโปจา ดลพระคาถา ในยางพิธี โลกอัญเชิญละพ่อปู่โคบุตรให้ปู่นั้นรีบรุดนะ ว่ามาทีเอหิเอชากลนะที่ทรงฤทธีพระฤาษี ว่าเดินดง ปรูเจ้าข้า ว่ามาเถิดตาไฟลำเลิศว่าหนักหนา ปู่เจ้าข้าเสด็จลงมาลาดนพระเวทคาถา ในพิธีเอหิเอชามามังมาเถิดจงละมาเปิดดังราศีกรณะอัญเชิญอัญเชิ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 ญเถิดวันนี้มาไหนละพิธี ว่าบูชา
เชิญพระองค์ เอ่ยเอ่ยเด็ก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  เด็กเด็ก เชิญพระองค์ เสด็จมาลุกจึงกราบวันทา เสด็จในเชิญหมอชีวกโกมาพระพัฒนพงศ์ความรู้ชาติเนอดันบานยาลูกกราบวิ่งบอน เสด็จมาเชิญสู่พระพาในงานนพิธี
โปสามปางว่ามาเถิด ละมาเปิดดังราศีในนามปู่เสือ พ่อปู่เจ้าที่ปู่เจ้าบารมี ลูกบูชาขออัญเชิญละพ่อปู่ละประทับเชิญสดับว่าเถิดนาบรมครู ลูกบูชาน้อมเชิญพ่อมา
กัสสปะทัศนะมงคลเชิญฤทธิโรน พระครูบากราบบอนแล้ว พระเจ้าตาเสด็จลงมาดังงานนพิธี
ทำแก้วว่าทั่วจาทั่วทำแก้วสุรการพ่อจา เชิญทวดมา ในวันนี้โลกอัญเชิญกันวันไหนละพิธีละเชิญทวดวันนี้ องค์ครูมา เชิญเออ นักเด็กนักนักนักเด็ก สมิงพลายอยู่แห่งใด ว่าพ่อจา เชิญปู่เสือ ปู่เสือ ปู่เจ้าปู่เจ้าปู่เจ้าสมิงบุตรปู่เจ้าสมิงพลายเอหิเอชาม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 าโรมาเส โอมพระยักษ์พยัคฆอเชิญเชิญเชิญ เชิญโน พระยักษราชพระนมของกราบลงน้อมบูชา ปู่เสือผู้อยู่แห่งใดนานลูกชายบูชาด้วยฤทธาบารมี ปู่เสือแห่งปานโบเร ปู่เจ้าสมิงมนปู่เจ้าสมิงพลาย ปู่เสือแห่งปากน้ำปาน ลูกพระนมน้อมน้อมวิ่งวอนศิรสาขอพรด้วยฤทธาบารมีอัญเชิญปู่เสือองค์ดีสมิงพายพรดีแล้วพอเสด็จลงมา พระนมกราบโลกขอพระพรระวังไหว้บูชา ปู่เสือเสด็จกันมาขอพรบูชาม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 าเท เชิญ ปู่เสือ ปู่เจ้าปู่เจ้า มาเรมาโสวิโสทายะอุลุงสวะหะมะมะมามา ปู่เสือปู่เจ้าสมิงพลายและปู่จะอยู่ยานใดลูกจะไหว้บูชา เอหิ ว่าเอชามะมะมามาด้วยฤทธาบารมี สมิงนาคาลูกเชิญมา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 พ่อจ๋าวันนี้ อัญเชิญปู่เจ้าองค์ดีเชิญวันนี้สมิง นาคา ประทับให้เต็มองค์มาทรงให้เต็มยานด้วยบารมีแห่งปู่เสือนั้นหนา ลูกกราบประนมยอกรลูกมาขอพรจะวอนไหว้วันทาสการะระดับน้อมอัญเชิญลูกก็ขอสรรเสริญวอนไหว้ครวญหา ปู่เสือ ปู่เสือผู้โปรดเมตตามาด้วยฤทธาดลพระเวทมาเท เชิญ เชิญลูกเชิญลูกเชิญลูกเชิญเชิญลูกเชิญลูกเชิญลูกเชิญ ปู่เสือ ฮึมฮัมฮึมฮัมฮึมฮัมฮึม ลูกนี้ประนมยอกรลูกขอพระผลบูชาลูกขออัญเชิญขออัญเชิญปู่เสือมาด้วยฤทธิ์พ่อข้าพ่อจ๋ามาดังฤทธีโคบุญลูกขวิ่งบอนลูกขอยกอ่อนวอนหาลูกขออัญเชิญปู่โคบุญเสด็จลงมาน้อมวอนพ่อข้าโคบุญจ๋าด้วยบารมี เจ้าของงานวันที่สิบสี่พฤศจิกาพ่อปู่โคบุญเชิญ ลูกนี้ประนมยอก็ลูกขอพระผลวนหาลูกร้องอัญเชิญร้องอัญเชิญปู่เสือมาด้วยฤทธิ์พ่อข้าพ่อจ๋ามาดังเรที ลูกเชิญญาณน้อมอัญเชิญสาธุการน้อมน้อมวอนญาณลูกอัญเชิญปู่เสือ ลูกอัญเชิญเชิญพ่อไม่เคยเบื่อขอเชิญปู่เสือปู่จาวันลงมาเอเอชาขอพรอัญเชิญและน้อมน้อมสรรเสริญปู่เสือเจ้าขา ลูกอัญเชิญเชิญญาติพ่อข้าปู่เสือเจ้าขาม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 าเอ เอหิเอชา มามา มามา ปู่เสือ บรมครูสมิงพายสเทวาลูกบูชา ร้องอัญเชิญ เชิญ ลูกอัญเชิญน้อมสรรเสริญสาธุการน้อมน้อมวอนดังยาลูกอัญเชิญปู่เสือลูกขอพรเชิญพ่อไม่เคยเบื่อขอเชิญปู่เสือสมิงนาคาลูกวิงวอนลูกขอพระพรดลบันดาลน้อมน้อมสาธุการลูกอัญเชิญพ่อจาน้อมพนมกราบขอพรพ่อข้าขอพรเถิดนาพ่อจาว่ามาเท เอามาเรมาโสลวิโสทายะอุลุมสวหะละมะมะมามา ปูเสือสมิงนาคาสมิงพลายเจ้าขาจ้าองค์ดี อัญเชิญละพ่อมาในพิธี อัญเชิญละพ่อมาในพิธีสาธุการวันนี้ ลูกบูชา ฮึบ ฮึบฮึบ ตัวกูมีนามแห่งราชสีโห สักการะอัญเชิญปู่เสือ ลงมา สมิงนาคาลูกกราบยอกรลูกขอพระพรละวันไหววันตา อัญเชิญละดังพระบารมีสักการะวันนี้ขอพรเชิญมา ปู่เสือทุกพระยานกราบก้มลูกบน้อมประนมละวันไหววันหา ด้วยมนต์พระคาถา รัวด้วยเถิดนา ให้เจ้าภาพรวยรวยรวย รัวจากสอเสถียรนาคาให้เจ้าภาพรวยรวย
รวยรวย
รวย
รวยรวย
แหม ต้องขอขอบพระทัยนะครับสายพระยาน แห่งบรมครูพ่อปู่ฤาษี ร้อยแปดพระมุนีปู่เจ้าสมิงพรายปู่เสือทุกพระองค์ญาณนะเจ้าค่ะ